ทุบเอาละครับผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีว่า Half Sword Demo นะครับมาพร้อมกับราชานรกที่แข็งแกร่งของเรานะครับผมรอบนี้นะครับบอกให้เลยว่า อี พี นี้นะครับไปถึงบอสเกาะทอง
ราชานรกสู้ๆ
ไอ้เจ็บเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าโอ้ยปุ๊บหลบ เจ็บเจ็บเจ็บมาหายเจ็บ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 แต่แต่แต่หายเจ็บหายเจ็บแต่เลือดยังปิดอยู่เลือดยังปิดอยู่แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรเออหายเจ็บหายเจ็บหายเจ็บหายไข้หายเจ็บหายไข้แต่เลือดยังปิดอยู่เอาวะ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 มาเปิดเปิดมาหัวก็แตกเลยนะครับสำหรับราชานรกนะครับเปิดมาหัวก็แตกเลยให้ตายเถอะระดับเขาแล้วนะครับไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับผมบอกให้เลยว่าเขามาพร้อมกับฮาคิราชันรอบนี้มาพร้อมกับฮาคิราชันที่ไร้เทียมทานนะครับผมใครมองตาต้องตายบอกให้ใครมองตาต้องตายนะครับผมมา มา เอามาเอามา มองตานี่นี่นี่ นี่ลูกนี่ลูกตายมาตายแทบเท้ามาตายแทบเท้ามาตายแทบเท้า มาตายมาตายมาตายแทบเท้าฟัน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 รัวฟันรัวฟันรัวด้วยขวานฟันรัวด้วยขวานฟันรัวด้วยขวานบอกให้เลยรอบรอบนี้มาโกงนะครับมาพร้อมกับความโกงนี่ยมทูตเขาต้องใช้หอกแหลมแทงมาอะไรเล่าอะไรเล่าอืมอืมอืมแทงเข้าไปแทงเข้าไป แทงเข้าไปเรียบร้อยจุกเตะด้วยเตะซ้ำนะครับเตะซ้ำนะครับผม เตะซ้ำปิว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  เตะปิวเตะปิวบอกกันเลยว่าปิวไกลปิวไกลเตะปิวไปกันต่อไปกันต่อ มาศัตรูอยู่ไหน หลบ ตบแทงแทงเข้าไปแทงเข้าไป เรียบร้อยตายทุกตัวตายทุกตัวแล้วก็ เตะปิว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  เตะปิวหมด เตะปิวหมดไม่สนลูกใครนะครับผมเราต้องเอาวิชาเตะปิวมาใส่กัน เตะปิวเตะปิวเตะปิวอันแน่มาแล้วมาแล้วมาไงจ๊ะแทง แล้วก็ หลบ ฟาดคอหักคอหักแล้วก็เตะไอ้ปิวเตะปิวเตะปิวเตะปิว เออ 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 เออตีแตกตีให้แตกตีให้แตกตีให้แตก อ่ะได้เสื้อใส่ละโอเค อาจจะต้องไม่เปลี่ยนเสื้อถ้าแขนขาดนะครับผม มา
มาตราไร้เงาเตะปลิวหมดเลย
มาตาไหลเงา เอาวะมารอบนี้มากับวรยุทธ์แบบว่าเริ่มใช้วิชาเป็นนะครับผมเริ่มใช้พลังมารเป็นบอกให้เลยว่าวิชามารของเรานะครับเริ่มเริ่มเก่งเริ่มเก่งนะครับผมมีกระโดดด้วยนะ ฟึบดึงแอะ ฟึบดึงอันแน่ ฟึบนี่โดดดึงนี่วิชาลอยวิชาลอยเอาวะโอเคใช้แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวมันหลอเดี๋ยวมันหลุดออกนอกแมป มา บอสเหรอ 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 สู้มากี่ครั้งแล้ว สู้มันก็เก่งสู้มา
มวยตีใบ
มวยตรีใบ มวย มวยตีใบ เข้าหัวใจ เข้าหัวใจ แทงออกมา แล้วก็ อืม แล้วก็วิชาเตะปิว เดี๋ยวก่อน เตะปิว เตะปิว เตะมันปิว มัน มันลอยได้แค่นั้น มันลอยแค่นั้นนะครับผม มวยไปกันต่อ ยาวๆ มา ค่อยๆไป ค่อยๆไป บอสน่าจะถึงชั้นสูงอยู่ ชั้นสูงอยู่ นะครับผม เตะ มา เอ้ย อืม อืม ตีคอ คอ เซ มีเซ ตีแขน ตีแขนอีกที ตีหัว หลับ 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 หลับไม่ตื่น คืนไม่มีหนีไม่พ้น เฮ้ย ได้ของมีคมแล้ว โอ้ย หลอน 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 หลอนฝาโลง หลอนฝาโลง เอาวะ ไม่เป็นไร เอาวะ ไปกันต่อ เฮ้ย ได้เสื้อใหม่ เสื้อน้ำเงิน อะไร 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 ฟันหัวนมสองข้าง เรียบร้อย แตกหมดนะครับผม แตกหมด ไม่สนลูกใคร โอ้โห อีโต้มันโหดจริงๆว่ะ หลบไปดิ หลบไปดิ เฮ้ย หลบไปดิ หลบไป เออ หลบไป เออ เออ ว่ะ ปึ๊บ ลอยหมด ทุกอย่างลอยหมด ทุกอย่างอยู่ในอากาศนะครับ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในอากาศ มา ไปกันต่อ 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 ไหน ใครจะโจมตีเราอีกข้างหลังอีก มีไหม รองเท้าว่ะ เอารองเท้าก่อน อ่า เอาได้ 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 โอ๊ย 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 อุ๊ย แม่ง มึงจะแทงราชานรกเหรอ มึงแทงราชานรกเหรอ คอหักไปดี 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 ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ แผลหาย แผลหาย Faster Healing รู้จักเปล่า รู้จัก Faster Healing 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 เปล่า ไป วิ่งต่อ วิ่งต่อ ตีละ คอหักไปดิ คอหักไปดิ มาไง ไม่ตายเหรอ มาเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างอีกทีนึง อีกข้างหนึ่ง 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 เรียบร้อย เอามีดมึงนี่แหละฆ่ามึงตาย เอา มีดมึงแหละ มีดมึงแหละแทงมึง มีดมึงแหละแทงมึง เอาดิ มีดแหละแทงแล้วก็ตายซะ เป็นไง บอกแล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นหนึ่งตัวนี้คือ เจ้านรกจริงๆนะครับ เวรกรรมเวรกรรมมาหามันจริงๆ เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิชาเคียวเหรอ สโลว์ชั่นหมด ตี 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 โอ้ย ขาขาดอ่ะ เอ้ยยายเคียวมันโหดจริงๆเลย รอบนี้ต้องถึงนะ แต่แค่ไม่ใช่ตานี้นะครับผม รอบนี้ต้อง ขาขาด แม่งเอ้ย ขาขาดอีกแล้ว เออ โอ้โห มึงลงมาแรงขนาดไหนเนี่ยปกติลงมาหัวช้ำๆนี่ลงมาหัวแตกเลยเหรอโอ้โหเริ่มต้นมากูก็ไม่เป็นลางไม่ดีแล้ว เป็นลางไม่ดีแล้ว ลงมาปุ๊บหัวแตกปั๊บ ให้ตายเถอะนะครับผมไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรได้อยู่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 หัวแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรเฮ้ยหัวอ้าวดิเขาวิ่งเข้ามาใส่เอ้ยนี่แหละการที่วิ่งพุ่งเข้ามาใส่เนี่ย แล้วศัตรูแค่ตั้งตั้งอาวุธรอเนี่ยมันทำให้แรงมากขนาดเนี้ยนะครับผมและการที่เราพุ่งแรงก็อันตรายเหมือนกันเป็นเป็นเป็นเหมือนดาบสองคมเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ต้องพุ่งอย่างระมัดระวังเฮ้ยได้ขวานวะ เฮ้ยได้หมวกได้ขวานไปป่ะไปกันต่อ ลองพุ่งอย่างระมัดระวังมะรอบนี้นะครับผม ได้เสื้อเว้ย อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรล่ะ อะไรเรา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 เฮ้ยหลบไป หลบไปอืมขวานโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติด จงลอยขึ้นจงลอยขึ้นทั้งกล่องทั้งคนอะลอยขึ้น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 นี่เรียบร้อยเจอเวทมนต์กูเข้าไป เอามาลมมาลมกึกเกยหมดอะตอนเนี้ย เออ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 เรียบร้อย ฉีกขาดหมดไปกันต่อ ไปต่อไปกันต่อไปต่อ ยาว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 จนกว่าจะได้เจอเกาะนะครับผม อืม เออหัวแตก ฟันไม่โดนฟันไม่โดนเลยไม่เอาละของในกล่องไม่ค่อยกล้าหยิบแล้วหลังๆมาเนี่ย รองเท้าโอเคเอาวะรองเท้า <laughs> ส้มจี๊ดเลยวะ รองเท้านี่ส้มจี๊ด หมวกไม่เอาไปกันต่อ รอบนี้ต้องอันตรายอันตรธานหายไปอย่าไอ้ขวานมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน เปิดเปิดเปิดพลังก่อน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 อ่าเปิดพลังแล้วมึงมาปึ๊บมาปึ๊บเอาดิ ปั่นเข้าไปปึ๊บหลบไปไงเป็นไงเป็นไงเรียบร้อย อืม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 เปิดพลังแล้วเปิดพลังขวานคู่ไปเลยปะล่ะขวานคู่เออ มีเหนื่อยอืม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  อืมอืมอืม ปึ๊บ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 เอาว่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาว่ะไปกันต่อเปิดพลังแล้วมึงอืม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 เอาดิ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 ขวานคู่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 นี่แกะออกด้วยแกะออกด้วยไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อนี่มันกาบันชัดๆนี่หว่านะครับผมกาบันถือกำเนิดแล้วไง ปึ๊ อย่าเฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บกาบันกาบันถึงกันเนอะกากาบันการนั้นกาบันเออเอาว่าโอ้โหเอาว่าโคตรเท่เลยนะครับผมพลังระดับนี้นะครับผมนี่มันมือขวามือซ้ายของราชานรกชัดๆนะครับผมโอ้โหเข้ามาพร้อมกับขวานคู่ของเขานะครับมามา ปึ๊บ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 โอ้โหปึ๊บโอ้โหเก่งเกินเก่งเกินโกงทั้งโกงทั้งเก่งทั้งเก่งทั้งเกิงมากาบันมาแล้ววู้ฮู้ อย่า ว้าวว้าวปุ๊บปุ๊บปาบ ปาบปาบปาบเขาให้ปาบเขาให้ แต่ เออเออเออใช่ใช่เราต้องระวังแทงสวนเพราะฉะนั้นอยากจะดูวิชา
ระวังแทงสวน
ว่าไอเด็กน้อยพวกนี้มันทนวิชาฮาคิราชันได้ไหม ไอดูดิบอสเหรอ ฮาคิราชันเอ้าไอ้นี่ทนไม่ค่อยได้เออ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 ว่ะเออทนไม่ค่อยได้ทนไม่ค่อยได้มันมีแต่ไอพวกใส่ไอพวกชั้นต่อไปเริ่มทนได้เอาว่ะวิชากาบันตัดครึ่งหมดอะเอาว่ะเฮ้ยกาบันก็โหดเหมือนกันนะเล่นกาบันดีกว่าวะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นมามาลบ ปาบปาบ ปาบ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 โอ้โห ฟึบหลบฟึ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 บโอ้โหว่าเอาว่ากาบันถือกำเนิดขึ้นนะครับผม ฟึบฟึบ ฟึบโอ้โหดูดูการพุ่งฟึ่งฟู่เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งแบบพุ่งแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงฟึบ ฟู่ฟู่เอาว่ามา ฟึบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหาฉากเท่ๆหาฉากเท่ๆหาฉากเท่ๆก่อนเฮ้ยสองตัวเหรอสองตัวเหรอสองตัวเหรอ เย็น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  อย่าวู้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 โอ้โห มาโหดมาโหดว่ะมาโหดรอบนี้มาโหดนะครับผมโอ้โหดูด้วยดูด้วยดูการพุ่งด้วยนะครับผมโอ้โหให้ตายเถอะ <laughs> รอบนี้แหละกาวบันนี่แหละขวานคู่นี่แหละจะกลายเป็น ตัวอย่างที่ถูกต้องจากผู้ช่วยครูนะครับผม นี่เราจะเราจะตัดตัดภาพไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้เหนื่อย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 กาบันเหนื่อย เออเออ
พุ่งเลยแมป
เออ เอออย่า กาบันเหนื่อยกาบันเหนื่อยกาบันเหนื่อย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยกาบันเหนื่อยเออฟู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 
ระวังแซนดิ้งแตกนะ
ฟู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  ฟู ฟูฟูหมามองไม่ทันมองไม่ทันขวานมองไม่ทันขวานนี่ล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โอ้ยหาฉากเท่ๆหาฉากเท่ๆเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เท่มากเออเฮ้ยเออเออจุบหลบมามา
Zone.
ฟัน
Dart. Gotch hooks.
ฟัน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  ฟัน ฟันฟัน
Hamster.
ฟันฟันฟัน
Ragamet.
ฟันเรียบร้อยขาดเอ้ย ฟันฟันฟันเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันหนักเกินไปว่ะ ขวานมันหนักเกินไปจริงๆอะใช้มีดใช้ดาบดีกว่านะครับรอบนี้ ดาบน่าจะมันกว่าวะของมีคมไง อืมว่าใช้นี่ดีกว่า ใช้หอกดีกว่าครับผม เอาแบบเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้มันเกมมันเริ่มบั๊กแล้วเกมมันเริ่มบั๊กแล้วนะครับ มารอบนี้แหละไอ้เคียวไอ้เคียวมันมันต้องเจอนี่หอกโคตรโคตร หอกโคตรโคตรนะครับผม สโลชั่นหมดตุ๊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 ดฟึบ ตีล่ะฟึบเอ้ยหลบแดดหลบแดดหลบฟู้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นแป๊บนึงเหนื่อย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 แป๊บนึงแป๊บนึง สโลชั่นหมดปุ๊บ ตีล่ะเอ้ยกันไว้กันไว้เออเอ้ยแดดหลบแดดหลบแดดหลบใจเย็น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 สโลชั่นหมดปุ๊บหลบ ฟันเอาดิดอดหลบมาโอ้ดิวู้ฮู้ชนะว่ะรอบนี้ เอาหนีเหรอหนีเหรอ มึงจะหนีไปไหน
I spent.
หนีไปไหน
Mercy, good sir.
หนีไปไหน ไอ้ฟันไม่โดนเฮ้ยโอ้โหมัน ไม่ล่ะเอาดิมา มาวิชาดาบ ฟึบหลบ ฟันเอาดิเอาดิเอาดิแรงแรงแรงควบคุมพลังควบคุมพลังควบคุมพลังได้เอาวะไปหาเกาะใส่ก่อนตอนนี้ เอาวะปุ๊บผ่านแล้วผ่านเสื้อดำละตัวต่อไป อ่าเฮ้ย ฟึบหลบโหหอกมาเฮ้ยเกาะไหลเกาะไหลเออเกาะไหลมา วิชา วิชาดาบเดียวดายไหลเทียมทาน จึ๊บฟึบฟิกฟิ ว
By God's bones!
ฟิว เรียบร้อยโอ้โหดูหอกปักไหลยังไม่เป็นไรนี่เอาหอกออกมานี่เอาดิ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 มา นี่ล่ะ อืม เออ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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแทง แทง
Darn!
แทง เออ เออ เอาดิเอาดิ เอาดิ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 ขาหักขาหักขาหัก สู้จนขาหักสู้จนขาหักสู้จนขาหักมาดาบเล็กๆก็ได้ดาบเล็กๆก็ได้ เออเร็วๆด้วยโซโลของแท้ ดาบคู่ดีกว่าอยากได้ดาบคู่ว่ะเออนี่ดาบกาบันด้วยมา เออดาบคู่ดาบเล็กข้างดาบใหญ่ข้างฟิวฟิวอ่า บอสเป็นตัวอะไรต่อไป บอสเป็นตัวอะไรต่อไปเฮ้ยอันนี้นี่อันนี้อะไรไก่หนามแน่เลยเนี่ย ชัดเจนไม่ใช่ไก่หนามนี่หว่า เอาอ่าหมวกหมวก ไอ้นี่เก็บมาเลย นี่เอาอีโตอีโตยักษ์อีโตยักษ์ เชิงเทียนทิ้งไป เอออีโตยักษ์อีโตยักษ์มา จ้าศัตรูเป็นไก่หนามฟึบหลบ ไก่หนามเหรออยากเจอมานานแล้วไก่หนาม สโลชั่นหมด แดดหลบเฮ้ยฟาดเข้าไป หลบมามา มา มา สโลชั่นหมด อึ๊บ ฟาดหลบเอาวะเอาวะ เอาวะ วะเฮ้ยอย่าอย่าเตะ เตะ แทงเอาดิเอาดิเอาดินี่ได้ไก่หนามมากับตัว เอาว่าได้ไก่หนามมาแล้วนะครับผม โอ้โห กลับมัน เฮ้ยเล่นกระดาบเล่นขวานกับดาบดีกว่าเฮ้ยดาบขวานข้างหนึ่งดาบขวานข้างหนึ่งว่ะเอาว่ะไปกันต่อ เออเอ้ยดาบหลุดอันนึงอ่ามา ว่าไงจ๊ะเฮ้ยฟึบ ฟึบนี่ล่ะนี่ล่ะ ฟึบ ฟึบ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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห โกงยังไม่รู้จะโกงไงละ อืมอืมฟึบหลบ อะไร ฟึบ เฮ้ยโอ้โหมันมันเริ่มแหลกแหลกวะมันเริ่มแหลกแหลกฟึบหลบ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ slow motion mode วิ่งก็ใส่ฟึบ ฟึบ ฟึบ slow motion mode ฟาดฟาด ฟาด ฟาดฟาดฟัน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 เอาดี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 โคตรแรงนะครับผมโคตรแรงหรือว่าเปลี่ยนไปใช้หมัดดีกว่าแล้วก็พุ่งเขาเรียกว่าสิบเท่า อืม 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 เป็นสายพุ่งชนดีกว่าเปลี่ยนเป็นสายพุ่งชนดีกว่านะครับผมเอาว่ะเดี๋ยวเพิ่มพลังก่อน เพิ่มพลังในการพุ่งชนก่อนนะครับผมเพิ่มพลังในการพุ่งชนเรียกว่าสิบเท่าแรงสิบเท่า นี่อันนี้สี่เท่าอยู่ครับเปลี่ยนเป็นพุ่งชนสิบ <laughs> มาพุ่งชนสิบเท่า มือเตรียมตัว เล็ง พุ่งชนหักดีครับโอ้โห กระเด็นหักเลยครับดังก๊อบก๊อบเมื่อกี้ แล้วก็ ตีซ้ำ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 
ใส่กรอบก่อนไหม
โอกาสที่มันจะแทงสวนมีสูงมากนะครับผมมีสูงมาก อะไร อะไรนี่มีโล่เออมีโล่ พุ่งชนกระเด็นไปกระเด็นไปโอ้ย โอ้ย เออ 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 โหดจริงๆ โหดจริงๆแต่มีโล่อยู่นะโล่ก็กันไว้อย่างนี้แล้วก็พุ่งใส่นะครับ อย่าบอกนะบอสมา เฮ้ยบอสมันมีโล่นี่มีโล่ใหญ่ด้วยนะครับผม เตรียมตัวอ๋อไม่ใช่ พุ่งชนบอสไปเลยเฮ้ยมันถึกมันถึก พุ่งชนเนาะพุ่งชนพุ่งชนอ๋อยอมแพ้เลยแจ๋ว ไม่ทิ้งว่ะไม่ทิ้งโอ้โหถึงกับเจ็บปวดถึงกับเจ็บปวด ถึงกับเจ็บปวดทรมาน มันต้องทรมานอยู่แล้วมันต้องทรมานอยู่แล้ว โอ้โหขนาดนี้โหดขนาดนี้โหดขนาดนี้โหดขนาดนี้ลบ เฮ้ยโลสองคู่เลยพุ่งชนหักพุ่งชนหักเฮ้ยไอ้คุยไอ้คุยไอ้คุยแบบว่าเป็นยอดมนุษย์รอบนี้นะครับผมหักอย่างเดียว <laughs> ดึงเอ้ยตีกันละ ต่อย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 นายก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 เอาโล่มา เอาโล่มาอย่าพยายามขัดขืน อย่าพยายามขัดขืนอย่าพยายามขัดขืนอย่าพยายามขัดขืนเอาโล่มาโล่คู่เลยรอบนี้มามา วิชาพุ่งชน เตรียมตัว เออเออโอ้ยโหดจัด รอบนี้มาโหดจัด ต่อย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  อะไรวะอะไรอะไร อะไรยังไงอะ ปึ๊บหลบปั๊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 บ ปั๊บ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 นี่มันดราก้อนบอล Half Sword หรือดราก้อนบอลวะเนี่ยที่หมายเออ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 โอ้ยอย่างกับดราก้อนบอล ปั๊บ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  ปุ๊บหลบ ศัตรูมีตัวอะไรศัตรูตัวไหน ปั๊บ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 โอ้โหมาแรงว่ะโอ้โหแบบโหดโอ้โหภาพนี้สวยงาม คือกระโดดเตะแบบ โอ้โห กระโดดเตะแบบแรงมากบอกให้มาจากทางนู้นอะเตะแรงมากนะครับผมเปลี่ยนองศาเปลี่ยนองศางามสวยงาม เออแต่เป็นฟรีคิกเลยโอ้ยปิวถึงกับปิว ถึงกับปิวถึงกับปิว ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ตายอันนี้โล่ใหญ่เหรอไว้ด้านหลังก่อนใช่ไหม มันเก็บไม่ได้มันมันไม่ใช่โล่ใหญ่สุดต้องเป็นโล่โล่ใหญ่สุดนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อบอสเป็นตัวไหน เจอหมดแหละบอกให้เลยว่านี่มันนักสู้พันข้าวเหนียวชัดๆนะครับผมพลังเขาไร้เทียมทานอย่างกับกัปตันอเมริกาของแท้มา มาอุ้ยโล่ใหญ่นี่ไงมาแล้วมา มาเข้ามา หลบปั๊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 บ มา ปั๊บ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 เฮ้ยไม่เข้าไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้า ปั๊บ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 แดดหลบมาปั๊บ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 แดดหลบแดดหลบแดดหลบมาอันนี้มันเอาเว้ยเอาเว้ยปุ๊บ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  ปั๊บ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 
หวังว่าจะไม่ติดขวาลงตายอีกนะ
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยหลบปุ๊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 บเดี๋ยวปั๊บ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 เตะเตะเตะปั๊บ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 
ลงตายอีกนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยปุ๊บหลบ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 ปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บหลบปุ๊บหลบปั๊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 บเออเข้าหน้าเข้าหน้าปุ๊บมา ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมึงสู้กับราชานรกเหรอ สู้กับปั๊บปั๊บ สู้กับราชานรกได้ไง ทิ้งไปปลดล็อกทิ้งไป
สายตามะร่างกลนี้
ไอ้ยะ ใส่ใส่ตามะสุดๆอะตัวเนี้ยนะครับผม เออรถถังสั่งทน <laughs> บอกให้เลยว่าตอนนี้ ไม่มีคำว่าเจ็บปวดไม่มีคำว่าเจ็บปวดนะเอ้ยอะไรหรอฟึบหลบก่อนใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง ฟึบหลบโอ้โหโคตรแรงใส่ตามะของแท้เลยว่ะรอบนี้ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากอ่ะปึ๊บ อะไรอะไรปั๊บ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  ปั๊บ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  โอ้โห เอาโล่ออกไปเลยเอาโล่ข้างหลังมันไม่เท่ หลบไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊บหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นปึ๊บหลบหลบหลบ อันแน่กันกันกันเอาโล่ก่อนเอาโล่ก่อน ปึ๊บหลบมา ปั๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เยสครบโคตรโหด
โอ้ โกงเกินอุ้ยได้เกาะขามา ตัวละครแบบโกงสุดๆตอนนี้นะครับผมบอกให้เลยว่า ปรับมาแบบปึ๊บมาปรับมาแบบโกงจัดปึ๊บปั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 ๊บ อะไรล่ะอะไรล่ะ เข้ามา เฮ้ยจึ๊บหลบปุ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 ๊บปั๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 เตะ แล้วก็เตะเฮ้ยไปไหนล่ะเฮ้ยปุ๊บโอ้โหแต่ปิวแล้วลอยติ้วติ้วติ้วลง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 เออ ปั๊บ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  ปุ๊บกี่ตัวเข้ามากี่ตัวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโห
ระวังพุ่งชนหอก
ใช่ใช่เราต้องระวังนะครับถึงเราจะมีพลังแต่ว่าอันตรายอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นราชานรกก็ต้องเป็นราชานรกอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเกาะตัวเลยวะหาเกาะตัวก่อน เงาเงา
พี่เอาโรหลัง
เฮ้ยบอสมาแล้วเหรอ แน่บอสเหรอ บอสเหรอ อืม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 บอสเหรอ บอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอ
พุ่งไปเลย
ต้องเข้าหน้ามันต้องเอาเข้าหน้ามัน เข้าหน้ามันเข้าหน้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้าหน้าแตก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  หน้าแตกไปจ้ะหน้าโอ้เหนื่อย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 โอ้ยตัวละครก็เหนื่อยเป็น เอาวะพลังแม่งพลังของราชานรกนี่ไม่ธรรมดาจริงนะครับผม ปั๊บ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 เรียบร้อยล่วงไป ล่วงไปโอ้โห ยังไม่มีเกาะเลยวะ ปั๊บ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 หักหักคอหัก คอหักคอหัก เฮ้ยกูหาเกาะก่อน หาคีราชันนี่แน่ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยมันทนได้มันทนได้โอ้โหเจอฮาคิราชันเข้าไปเต็มๆทนได้ก็ทนไปทนได้เฮ้ยเกาะขาดำสีดำเฮ้ยเกาะแขนสีดำว่ะ เอาว่ะเกาะเออเกาะหัวไหล่มารอบนี้แหละมา ฮาคิราชันเฮ้ยเจ้าอ๋อมาจากข้างหลังปั๊บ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 เจอฮาคิราชันเข้าไปคือ <laughs> ปั๊บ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 เออลืมลืมโล่อีกอันนึงปุ๊บหลบก่อนหลบก่อนเอาโล่ก่อนโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช้พลังเยอะใช้พลังเยอะเหนื่อยใช้พลังเยอะเหนื่อยมา มา ฮาคิราชันเฮ้ย เจอฮาคิราชันเข้าไป <laughs> รอบๆตัวเดี้ยงหมดนะครับผมอ๋อ ฮาคิราชันเป็นไงเป็นไง <laughs> รอบๆแบบ อะไรครับเนี่ยฮาคิราชันเหรอครับเนี่ย